วันนี้นะคะเซรั่มนิสิตของเราค่ะได้รับรางวัล The Best Seller ขายดียอดขายสูงสุดนะคะ ใช้ดีมากๆเพียงแค่ 200 กว่า ขอขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ที่ทำให้เราได้รับรางวัลนี้ ถ้าไม่มีคุณลูกค้าเราคงไม่มาถึงตรงนี้ได้นะคะ ที่ได้รับรางวัลเพราะอะไรรู้ไหมคะ เราเป็นเซรั่มระดับพรีเมียมค่ะ ผลิตจากเกลือหิมาลายันค่ะ เป็นเกลือบริสุทธิ์สีชมพูนะคะ และมีส่วนผสมของรากไม้ทั้ง 3 ชนิด และโอ้โหแร่ธาตุอีกมากมายเลยค่ะ นวัตกรรมของเราสกัดจากเกลือมาเป็นเซรั่มทำให้บำรุงผิวหน้าซึมซับได้เร็ว และเป็น texture ที่แบบโอ้โห คุณต้องลองใช้ค่ะ เพราะเป็นราคาแบบเบามาก ตอนนี้นะคะ ยอดขายของเราไป 2 ล้านกว่าขวดแล้วค่ะ ได้ไปประกวดที่ญี่ปุ่นนะคะ โรมาเนียนะคะ ก็คือได้รางวัลชนะเลิศกลับมาและได้ใบประกาศนียบัตรด้วยค่ะ เซรั่มของเรานะคะ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือสำหรับผิวแพ้ง่ายค่ะ เราได้รับใบรับรองการแพทย์จากวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะ ว่าไม่มีพาราเบนไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์ค่ะ เพราะฉะนั้นปลอดภัยไร้กังวลนะคะ จุดเด่นคือผิวแพ้ง่ายใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ